สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่า หัวเทียนของผมนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องอะครับผมเปลี่ยนเนี่ยครับตัวหัวนกกระจอกเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหัวนกกระจอกเดิมนะครับกับหัวนกกระจอกที่เป็นงานเทียบเนาะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไฟสีหัวเทียนมันจะแตกต่างกันหรือเปล่า มาดูกันเลยครับ ปิดสวิตช์กุญแจก่อนเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้คือของเดิมเนาะ มันจะเป็น ส้มๆอะครับ ส้มๆขาวๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ตัวเนี่ยนะครับตัวหัวนกกระจอกเนี่ยมันเสียหรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกอันนึงก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ในความคิดของผมนะครับผมว่าสีไฟหัวเทียนของผมผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะใช้เป็นหัวเทียนหัวเดิมนะครับ หัวเทียนที่ผมใช้ก็คือ บี พี แปด อี เอส นะครับ ซึ่งรถผมเนี่ยมันก็แปลกๆเนาะ อันที่จริงอ่ะหัวเทียนของ เอ็น เอส อาร์ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น บี เก้า อี เอส นะครับแต่ว่าผมลองเอามาใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันกินน้ำมันมากอัตราเร่งอะไรมันไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวเทียนพวกตระกูลโนวานั่นเองครับ บี พี เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวนกกระจอกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันออกสีแบบ ขาวๆเนาะ เนี่ยครับเราก็ถอดออกไปเลย ส่วนนี้นะครับเป็น ปลั๊กหัวเทียนแบบ เทียบไม่ใช่แต่งนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ขันจนกว่ามันจะขันไม่ได้แหละ บิดเกลียวเข้าไปเลยนะครับข้างในมันจะเป็นเหมือนเป็นน็อตเกลียวปล่อย โอเคครับ บิดไปต่อไม่ได้แล้วเนาะผมก็จะใช้หัวเทียนหัวเดิมนั่นเองครับ สังเกตดูดีๆนะครับ อันนี้เหมือนไฟจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบสีส้มๆสีฟ้าๆนะครับ เมื่อกี้มันออกขาวเนี่ย ผมคิดว่าตัวหัวนกกระจอกเนี่ยมันก็มีส่วนครับ เนี่ยครับ สังเกตดูดีๆเนาะ เนี่ยครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ออกสีส้มๆฟ้าๆ ผมว่าไฟมันน่าจะดีกว่ากันครับ เนี่ยครับ ผมก็จะ ขันหัวเทียนเข้าไปก่อน เพราะว่าเรื่องของเรื่องอะครับ ผมอะลองเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเราอะสงสัยเราก็อยากรู้คำตอบนะครับ ผมก็เปลี่ยนหัวนกกระจอกนะครับ แล้วผมเอาไปขี่เนี่ย มันก็ขี่ได้แหละ แต่ว่ารถอะมันมีอาการเหมือนสะดุดนะครับ พอผมเจออาการแปลกๆเนี่ยครับ ผมก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ตอนที่ผมสตาร์ทติด ที่ใช้หัวนกกระจอกเดิมอะครับ มันจะแบบ มันก็สตาร์ทติดแหละ แต่ว่าเวลาบิดเวลาอะไรครับ มันไม่รู้ว่ามันรู้สึกได้เลยอะ เช็คก่อน ฟึบ เนี่ยครับ มันก็สตาร์ทติดนะ การที่เราบิดคันเร่งแบบนี้นะครับ เสียงแบบมันใสกว่ากันเลยครับ จากเท่าที่ผมลองลองมาเนาะ เนี่ยครับ เสียงมันจะใสกว่า บางทีรถเรานะครับ มันเป็นจุดใต้ตำตอเนี่ย แค่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ มันก็เป็นอาการได้หลายอย่าง เนี่ยครับ สตาร์ทได้แล้วเสียงมันค่อนข้างจะใสขึ้นมาเลย ผมคิดว่าพอมันมีกำลังไฟมากขึ้นนะครับ คิดว่ามันน่าจะแบบดีขึ้นเลยแหละ เนี่ยครับ เดินเบาไว้ก่อนเนาะ โอเคครับ ผมก็เดินเบามาได้สักพักนึงเนาะ ถอดปลั๊กหัวเทียนครับ แล้วก็ดูสีหัวเทียนเลย หัวเทียนอันนั้นน่ะ มัน พอผม ถอดหัวเทียนออกมาดูแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบช่ำๆนะครับ มันบอกไม่ถูกอะ่ะ แค่ปลั๊กหัวเทียนนะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเกี่ยวเหรอ แต่ไปมามันก็ใช่นะครับ รถผมนี่มันเป็นรถที่แบบแปลกมากเลยอะ ตัวผมเองก็พยายามจะรักษาแบบใช้ของเดิมๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่บางทีของเดิมมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ไปทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็จะช่ำๆหน่อยนะครับ แต่ตอนแรกอะมันจะช่ำเหมือนกับมีฝุ่นละอองคล้ายๆเปรียบเทียบเหมือนเม็ดทรายนะครับ แต่พอมาใช้ปลั๊กหัวเทียนอันเนี้ย อันนี้แค่เดินเบานะครับ ยังไม่ได้เอาไปวิ่งใช้จริง มันก็รู้สึกได้ครับ การเร่งการอะไรเนี่ยมันใสเลย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนบางที นิดเดียวจริงๆครับ ผมนี่เจอไปหลายครั้งแล้วเนี่ยกับ เอ็น เอส อาร์ คันเนี้ย ก็คือจุดใต้ตำตอนะครับ โอเคก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมเร่งอะมันยังไม่ใสเลย แต่พอมาเนี่ยมันเหมือนแบบเสียงมันใสขึ้นมันเร่งดีขึ้นนะครับ เรื่องกำลังไฟเนี่ยมันก็มีส่วน เพราะว่า รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ หลักๆมันก็จะมีอยู่แค่สามอย่างเนาะ น้ำไฟอากาศนะครับ น้ำก็คือน้ำมัน ส่วนไฟก็คือระบบไฟนะครับ แล้วก็อากาศก็คือพวกกรองอากาศพวกอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคแบบเล็กๆน้อยๆที่ผมได้เจอมานะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย